แชท ขาว โอ้น่ากินเลยแหละ วันนี้สั่งจากร้านเดิม ร้านกะเพราพุงกลมแต่วันนี้จะเป็นข้าวกะเพรา หมูเอ้ยข้าวกะเพราหมึกกุ้งไข่ดาว อันนี้ก็ วันนี้แฉะไปนิดนึงนะเนี่ยผัดแฉะไปนิดนึงเนี่ย ใส่หน่อไม้ด้วยข้าวกะเพราแล้วก็ข้าวกะเพรากุ้งหมึกใส่หน่อไม้เผ็ดน้อยนะคะ จะกินเผ็ดมากก็ไม่ดีจริงๆเดี๋ยวต้องออกไปซื้อยาลดกรดไว้เลยเพราะว่าเวลาที่กิน กะเพราที่ใส่หน่อไม้อะไรเงี้ยชอบอืดท้อง อันนี้คือข้าวมื้อแรกนะคะของวันนี้นะวันหนึ่งกินข้าวมื้อเดียวนะกินข้าวมื้อเดียว แค่เฉพาะมื้อเย็นแล้วก็ไม่ได้กินอะไรละวันนี้ก็กินแค่มื้อเดียวนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีกาแฟสักแก้วนึงอะไรเงี้ยหรือชาไข่มุกอะไรเงี้ยสักแก้วนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จบละ ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการนอนมากจริงๆมีปัญหาเรื่องการนอนมาเป็นอาทิตย์กว่าๆละ คือพยายามนอนให้เร็วประมาณ 2-3 ทุ่มก็นอนแต่ก็ไปตื่นช่วงแบบ ตีหนึ่งตีสองตื่นอีกแล้วอะไรเงี้ยตีหนึ่งตีสองตื่นแล้วไม่หลับ แล้วเราก็พยายามจะหลับจะอะไรมันไม่หลับแล้วก็ดูซีรีส์ไปก็ไม่หลับยาวจนถึงตีห้า 6 โมงมานอนอีกทีหนึ่งตอนเช้าพอดีเป็นแวมไพร์เนี่ย แล้วเราก็ ตื่นผิดเวลาช่วงนี้นอนผิดเวลาตื่นผิดเวลาแล้วร่างกายมันรวนไปหมดเลยแบบจัดสรรเวลาในการนอนไม่ได้เลยนะคะ อ่ะนะคะใครเป็นเหมือนน้ำหนึ่งบ้างจะมีเมนูหนึ่งในดวงใจที่แบบกินได้กินดีกินแบบไม่เคยเบื่อเลยแบบว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อมันจะมีเมนู หนึ่งของน้ำหนึ่งคือผัดกะเพรานะคะกินเนี่ยติดต่อกันมา4 วันแล้วผัดกะเพราเนี่ยวันนี้เป็นกะเพรา กุ้งกับปลาหมึกนะคะร้านประจำอันนี้สั่งจากไลน์แมนมานะคะ สั่งจากไลน์แมนมากดเราชนะ <laughs> เราชนะในไลน์แมนนะคะรอบนี้ใช้เราชนะนะคะกดสั่งมาในราคา129 บาทนะคะ จริงๆกัญชานี่มันไม่ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหม คือถ้าเราแบบ ดื่มชาจากใบกัญชามันไม่ผิดกฎหมายแล้วใช่ไหมคะคือน้ำหนึ่งกำลังว่าจะสั่งไอเนี่ย ตัวชากัญชงตัวชากัญชา ที่แบบว่าที่อยู่ใน Facebook เนี่ยเห็นเขาขายกันถูกกฎหมายแล้วอะชากัญชาคือ มันคือกัญชาเนี่ยเวลาน้ำหนึ่งคือต้องแอบบอกนี้ก่อนว่าตอนกลับบ้านที่พะเยาอะ เราก็ชาวบ้านเนาะชาวบ้านทางเหนือเขาก็ปลูกไว้สำหรับใส่แบบ กัญชาเนี่ยเขาปลูกไว้สำหรับใส่กับข้าวใส่แกงอยู่แล้ว แล้วก็ปลูกแบบใช้ในครัวเรือนอยู่แล้วบ้านน้ำหนึ่งพ่อน้ำหนึ่งก็น้องชายน้ำหนึ่งอ่ะเขาปลูกไปเอาพันธุ์มาจากบุรีรัมย์ ไอ้ต้นกัญชาเนี่ยมาจากบุรีรัมย์แล้วก็ปลูกแค่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะปลูกแค่แบบพอใช้ในครัวเรือนแล้วก็เอาไปตากลมไว้ผึ่งมันแห้งแล้วน้ำหนึ่งเคยกลับจากกรุงเทพไปเมื่อปีที่แล้วมกราใช่ไหมด้วย ภูมิแพ้หวัดวัณโรคภูมิแพ้หวัด ไซนัสอักเสบ แบบซึมเศร้าไปพ่อกับน้องก็เลยเอากัญชาให้ลอง แต่พ่อจะบอกเสมอว่าเราไม่ให้สูบกัญชาไม่สูบกัญชานะแต่ว่าเราเอากัญชาเนี่ยมาใช้ในเชิงของการเป็นสมุนไพรแล้วก็สำหรับปรุงอาหารเนี่ยก็เลยเอาใบกัญชาแห้งอะค่ะกับช่อเนี่ยมาลองต้มเป็นน้ำชาดู แล้วก็ดื่ม ปรากฏว่า อะไรรู้ไหมครั้งแรกเราไม่รู้ว่ามันต้องกินทีละนิดๆใช่ไหมนี่ก็เอาทั้งช่อเลยอะกัญชาทั้งช่อเลยน้ำประมาณจักนึงนี่แหละต้มแล้วมันเข้มข้นมากเลยนะเข้มข้นมาน้ำมันกัญชาลอยแบบลอยแล้วล่องเลย แล้วน้ำหนึ่งก็ดื่มไป2 แก้วเชื่อไหมนั่งอยู่หน้าบ้านตอนประมาณเช้าๆอ่ะหัวตกหัวแบบ แต่อารมณ์ดีแต่แบบ แล้วก็หลับลึกหลับสบายมากน้ำหนึ่งว่าตัวกัญชาเองนะ ตัวสารสกัด CBD ในกัญชามันถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมมันก็ทำให้ มีผลในการดูแลสุขภาพได้เพราะว่าตอนที่น้ำหนึ่งเองดื่มชาที่เป็นกัญชาเนี่ยน้ำหนึ่งหลับสบายมาก แล้วน้ำหนึ่งไม่อารมณ์เสียน้ำหนึ่งเคลิ้มน้ำหนึ่งแบบว่านะสายเขียวมันดีแบบนี้นี่เองนะคือแต่ว่าน้ำต้องบอกก่อนน้ำหนึ่งไม่ยำนะน้ำหนึ่งไม่ยำเนื้อน้ำหนึ่งไม่ดูดบ้องน้ำหนึ่งไม่ได้สูบกัญชาแต่น้ำหนึ่งดื่มชาที่มาจากแบบดื่มชากัญชา นะแล้วมันก็ทำให้น้ำหนึ่งคลายปวดได้เนาะอันดับแรกเลยคือพอน้ำหนึ่งดื่มเสร็จปั๊บน้ำหนึ่งหลับลึกขึ้นหลับสนิทแล้วก็ ไม่ตื่นขึ้นมาแล้วความเจ็บปวดพวกแบบกล้ามเนื้อที่มันตึงอ่ะกล้ามเนื้อต้นคอที่มันตึงอาการ ไซนัสอักเสบมันหายคุณ หายจากการ ดื่มชากัญชานี่แหละ <laughs> อันนี้พูดตรงแต่มันเอาพกมากรุงเทพไม่ได้มันผิดกฎหมายถูกต้องไหมมันผิดกฎหมายเราพกพาไปไหนไม่ได้ดื่มกัญชาเห็นหน้าลุงตู่อย่างนี้ <laughs> คุณตา เอาจริงๆดื่มแบบโอ๊ยพูดแล้วก็ตลกนะตอนที่แบบ ดื่มชากัญชาช่วงแรกใช่ไหมเราไม่รู้โดสเราพ่อน้ำหนึ่งก็เขาจะต้มแบบเจือจางอ่ะแล้วเขาก็ตอนเช้าเขาก็จะดื่มเป็นชาแบบเหมือนชาจีนอะไรเงี้ยแค่แก้วหนึ่งสองแก้วแต่อีนี่มันไม่รู้ไงพอได้มาทั้งถุงอ่ะพ่อเอามากัญชามาให้ทั้งถุงอ่ะกัญชาแห้งอ่ะ นี่ก็ใส่ในหม้อเลยกำหนึ่งใส่ในหม้อแล้วต้มแล้วเราชอบกินชาโออิชิชาที่มันเข้มๆเราก็ต้องต้มให้เหลืองอุ้ยต้มเสร็จน้ำมันกัญชามันลอยขึ้นมาแบบ ลอยแล้วล่องเลยลอยฟ่องเลยนะน้ำมันกัญชาแบบเยิ้มเลยแล้วแบบกลิ่นมันก็ออกอ่ะตอนแรกน้ำมันบอกเฮ้ย มันจะดีป่ะวะอะไรเงี้ยพอดื่มไปสัก 4-5 วันก็เริ่มรู้ละก็เริ่มเจือจาง ต้มแบบเจือจางก็ดื่มก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้น้ำหนึ่งหลับลึกแล้วก็หลับเขาเรียกว่าอะไรนะหลับสนิทขึ้นแล้วเราตื่นขึ้นมาก็สดชื่นแล้วก็ไม่อารมณ์เสีย รู้สึกว่ากัญชาเนี่ยมันเป็นพืชที่เป็นมิตรกับโลกใบนี้จริงๆนะเอาพูดตรงๆอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงในการดื่มชากัญชาแต่ต้องบอกก่อนว่าน้ำหนึ่งเองไม่ได้เสพกัญชา ตำรวจไม่ต้องมาตรวจอุปกรณ์ที่หน้า ประตูนะไม่ต้องมาเคาะประตูขอตรวจอุปกรณ์นะไม่มี ไม่เสพกัญชานะคะแต่ว่าดื่มเคยทดลองดื่มชากัญชาแล้วจริงๆน้ำหนึ่งเองอะค่ะ มีโรคประจำตัว กินข้าวกับหยังคุณนพพรมากินข้าวอันนี้เป็นผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกนะคะแล้วก็ใส่ หน่อไม้แล้วก็ไข่ดาวกินผัดกะเพราติดกันมาประมาณ7วันแล้วนะคะกินผัดกะเพราติดกันประมาณ7วันเป็นอาหารที่กินแล้วไม่เบื่อเลยนะคะสำหรับผัดกะเพรานี่คือเป็นอะไรที่แบบว่ากินได้ทุกวันน่ะ กินผัดกะเพราได้ทุกร้านเพราะว่าน้ำหนึ่งเองเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะลิ้นจระเข้ กินอะไรก็ไม่มีบ่นว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ยค่ะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เคยปรุง ใครทำอะไรมาให้กินก็ไม่ปรุงเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะก็ กับผัดกะเพรากินได้หมดตั้งแต่ราคา25บาทไอ้ถุง25บาทห่อ25บาทห่อกระดาษในตลาดอะโคตรชอบเลยที่เขาผัดแห้งๆอะผัดกะเพราหมูสับแห้งๆแล้วมีกลิ่นกระทะไหม้หูน้ำหนึ่งชอบมากจะมีเจ้าหนึ่งที่ตลาดหลังมอจันทร์เกษมเขาจะผัดกะเพราแห้ง คุณตั้มบอกว่าผัดกะเพราใส่ใบกัญชาสารภาพเลยว่าเคยทำไหมเคย <laughs> เคยอยู่ที่บ้านคือต้องบอกก่อนว่าทางเหนือเนาะใบกระท่อมกับใบกัญชาเนี่ยมันเป็นสมุนไพร พื้นบ้าน ที่เขาเข้ายาอยู่แล้วแล้วก็เป็นสมุนไพรในการรักษาโรคแล้วก็ ในการทำยาตำรับสมุนไพรอยู่แล้วรวมถึงเวลาที่เราต้มไก่ <laughs> ต้มไก่เราก็ใส่ ต้มเนื้อเราก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวเราก็ใส่ หมูตุ๋นเราก็ใส่เคยน้ำหนึ่งเคยเอาไปใส่นี่ด้วย มาม่า น้ำมันก็นัวนะมันก็นัวมันก็ทำให้อาหารอร่อยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ถ้าเอามาใช้แบบนั้นมันยังผิดกฎหมายหรือเปล่าน้ำหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าในการที่เอามาใช้ในครัวเรือนแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนที่เราใช้งานได้ก็คือส่วนของใบถูกต้องไหมคะใบแต่ในส่วนของช่อดอก ใส่ต้มไก่คอแห้งเลยแต่มันหวานมากเลยนะคือพูดตรงๆว่าคนทางเหนือณปัจจุบันเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยใส่ผงชูรสละเพราะว่า เขาจะใส่แบบกัญชาบดแห้งอะ โปรยลงไปนิดนึงแบบ เนี่ย ผัดกะเพราอยู่ก็ นี่นะคะอร่อยเลยอร่อยเลยจะสังเกตว่าไปทางเหนือเนี่ยต้มเนื้ออร่อยมากหมูตุ๋นอร่อยมากต้มไก่อร่อยมากก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเมล็ดกับช่อดอกผิดกฎหมายส่วนอื่นๆใช้ได้อ๋อขอบคุณค่ะคุณตั้มเพราะว่าตอนเนี้ย เอาตรงๆว่าน้ำบ้านน้ำหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยรู้จักแต่ว่ามันก็มาดังช่วงที่ทางบุรีรัมย์เขาส่งเสริมให้มีการวิจัยมีการ เอามาต่อยอดเอามาทำให้มันถูกกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยได้น้องสาวกับน้องเขยไป แล้วก็น้องชายแล้วก็น้องสะใภ้ไปบุรีรัมย์ไปดูงานตอนนั้นเขาน่าจะมีแบบโครงการจากทางภาครัฐเนี่ยให้ไปดูงานที่บุรีรัมย์แล้วก็เราก็จะได้แบบต้นพันธุ์มาในแบบ ตามที่ถูกกฎหมายอะไรเงี้ยแล้วมันจะมี กัญชาพันธุ์อะไรไม่รู้อะหางแมวหางแมวหางกระรอกอะไรไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ว่าพันธุ์ที่ได้มาที่ทางเหนือก็จะเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดเลยค่ะไม่ใช่กัญชงนะเป็นกัญชาเลยนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเมล็ดคุณตั้มบอกว่าเมล็ดมันยังผิดกฎหมายเนาะกับช่อดอกผิดกฎหมายอ๋อเคลื่อนย้ายไม่ได้ใช่ไหมแต่เรากินในครัวเรือนได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้จำหน่ายเราก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายเราก็อยู่ในครัวเรือนเพราะว่าแต่ละบ้านก็ปลูกต้นหนึ่งสองต้นอะไรเงี้ย คู่กับต้นพริกอะไรเงี้ยค่ะอยู่ในสวนอะไรเงี้ยนะ ก็เนี่ยพอช่วงเนี้ยค่ะพอช่วงเนี้ยสุขภาพเริ่มแย่ลงสุขภาพเริ่มแบบ เอาตรงๆว่าหนึ่งในกรุงเทพมหานครตอนนี้นะฝุ่น PM 2.5 ไม่เคยดีขึ้นเลยไม่เคยแบบ แป๊บนึงนะคะฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ยังเป็นปัญหาหนักของกรุงเทพอยู่แล้วประกอบกับมาเจอโควิดอีกมาเจออะไรพวกนี้อีกแล้วเราก็มีความเครียดนั่นนี่มันนอนหลับไม่สนิทเราแบบ แล้วช่วงเนี้ยน้ำหนึ่งมาเป็นอีกแล้วอ่ะคือนอนหลับไม่สนิทนอนหลับ แล้วไม่อยากกินยานอนหลับเราไม่อยากกินยาแก้แพ้กินยาที่มันมีฤทธิ์ในการกล่อมประสาทอะไรเงี้ยมันเนี่ยพอเราติดยาใช่ไหมคะพอเราติดไม่ใช่ติดยาเสพติดนะคือเรากินยาแก้แพ้ภูมิแพ้กินยาของหมอที่ให้มาเพื่อที่จะ รักษาอาการเนี่ยพอยาหมดแล้วเราติดการกินยาปฏิชีวนะเนี่ยช่วงนี้ทุกคนจะเห็นว่าน้ำหนึ่งบวมขึ้นนะคะบวมขึ้นหน้าบวมขึ้นตัวเหมือนบวมน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงตั้งแต่ ต้นเดือน มกราต้นเดือนพฤษภาเป็นต้นมาน้ำหนึ่งเป็นภูมิแพ้ไซนัสแล้วเป็นไข้หวัดแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อปลายประสาทอักเสบอีกก็กินยาขนาดใหญ่เลยชุดใหญ่แล้วมันก็เป็นยาปฏิชีวนะทางนั้นแล้วน้ำหนึ่งเองจริงๆแล้วจะไวกับยาปฏิชีวนะดังนั้นก็เลยจะบวมขึ้นมาอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยว่าถ้าใครมี ขายชากัญชงชากัญชากัญชงอยู่แบบที่เป็นชานะ หรือกินอยู่แล้วมันดีหรือรู้จักคนที่ขายก็ทักเข้ามาบอกน้ำหนึ่งหน่อยน้ำหนึ่งจะได้เข้าไปดูว่า มันน่าสนใจมากจริงๆเพราะว่าตอนนี้น้ำหนึ่งอยากได้เทสตัวชากัญชงกัญชาเนี่ยมาแล้วก็มาดื่มก่อนนอนจะได้นอนโดยไม่ต้องอาศัยยานอนหลับหรือยาภูมิแพ้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันร่างกายมันแย่มากอย่างนั้นนะคะ นะ ว่าจะกินตั้งแต่เมื่อกี้ละขอโทษนะคะไปคุยเมาส์เพลินไปนิดนึงนะคะก็ณวันนี้มาพูดเรื่องนี้ว่าจะพูดเรื่องนี้แป๊บนึงนะคะก่อนกิน วันที่27พฤษภาคมพบผู้ติดเชื้อโควิดทั้งหมด 3,323 รายนะคะเสียชีวิตณวันนี้ทั้งหมด47ราย อาการหนัก 1,200 กว่ารายแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่300กว่ารายนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อ ไวรัสโควิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษอยู่แล้วก็สายพันธุ์อินเดียบางส่วนณกรุงเทพตอนนี้ณวันนี้เองคลัสเตอร์ใหญ่ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่ไซต์งานก่อสร้างที่แถวแถวบางกะปิตลาดบางกะปิณวันนี้ตลาดบางกะปิปิดอีกแล้วนะคะน่าสังเกตมากว่าช่วงนี้คลัสเตอร์หรือแหล่งแพร่เชื้อระบาดเนี่ยจะมาจากไซต์งานก่อสร้างตามแนวเส้นรถไฟฟ้าเลย คือเส้นลาดพร้าวบางกะปิเนี่ยมันไม่หมดไม่สิ้นสักทีอ่ะมันแบบ มีผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ที่เป็นคลัสเตอร์ใน แคมป์คนงานก่อสร้างเยอะมากนะคะจริงๆเราก็รู้สึกว่า มันยังน่ากลัวอยู่นะ โควิดมันยังน่ากลัวอยู่ก็ต้องไปไหนก็ต้องใส่แมสพกเจลแล้วก็เว้นระยะห่าง social distance อยู่แล้วก็เช็คอาการตัวเองดูแลคนรอบข้างนะคะเพราะว่าโรคนี้ยังไม่มียารักษามีแค่วัคซีนป้องกันและตอนนี้วัคซีนที่ใช้ในประเทศไทยมีตัวหนึ่งตัวหลักก็คือซีโนแวคซึ่งไม่ได้มีผลในการป้องกันการติดเชื้อแต่ป้องกันไม่ให้เกิดแบบ อาการหนักแค่นั้นเองดังนั้นก็ยังมีโอกาสในการติดเชื้อโควิดอยู่นะคะแล้วก็วัคซีนที่ชื่อว่าแอสตราเซเนกาเนี่ย วัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยมันสำหรับคนสูงอายุ มันยังไม่ทั่วถึงแล้วดังนั้นวัคซีนหลักตอนนี้ก็ยังเป็นซีโนแวคอยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะสำหรับ ทีมงานของแพทย์พยาบาลแล้วก็ด่านหน้าที่เป็นผู้ดูแล ทีมสาธารณสุขอ่ะน้ำหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้นะคะเราที่เป็นประชาชนเองเราก็พยายามดูแลตัวเองอย่างที่สุดนะไม่จำเป็นก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะยอมสูญเสียรายได้ยอมสูญเสียโอกาสหลายๆอย่างเพื่อที่จะไม่ ติดเชื้อแล้วมาเป็นภาระให้กับ ทางสาธารณสุขหรือการแพทย์รวมถึงไม่ไปแพร่เชื้อให้ใครนั่นเองนะคะแล้วก็ วัคซีนอีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาน่าจะเป็นชิโนฟาร์มนะคะณวันนี้มีข่าวว่า ศูนย์วิจัย ทางการแพทย์จุฬาภรณ์นะคะ มีการออกประกาศมารอแถลงข่าวน่าจะภายในวันนี้นะคะว่า จะมีการออก กฎเงื่อนไขคือนำช่องทางพิเศษในการนำเข้าวัคซีน ตัวอื่นๆนอกจากซีโนแวคมาเป็นช่องทางพิเศษที่ไม่มีผลบังคับหรือไม่สามารถดำเนินคดีทางกฎหมายได้แล้วก็ไม่ต้องผ่านรัฐบาล ซึ่งน่าจะเป็นตัวชิโนฟาร์มของทางจีนนะคะชิโนฟาร์มเนี่ยเป็นวัคซีนที่ดีมากอีกตัวหนึ่งเลยนะวัคซีนชิโนฟาร์มที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กำลังจะเอาเข้ามาเป็นวัคซีนที่ทางจีนอ่ะใช้แล้วได้ผลแล้วเขาสามารถที่จะ ฟื้นฟูประเทศได้ต้องบอกก่อนว่าวัคซีนซีโนแวคไม่ใช่วัคซีนที่ประเทศจีนใช้ วัคซีนซีโนแวคที่ไม่ใช่วัคซีนที่ประเทศจีนใช้ แต่ เป็นโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศจีน ที่ผลิตวัคซีนตัวนี้แล้วไทยเราไปซื้อมาแค่นั้น แต่ในประเทศจีนใช้วัคซีนนี้ชื่อว่าไบโอฟาร์มไปน้ำหนึ่งไม่แน่ใจถ้าออกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นไบโอฟาร์มไฟเซอร์ มาดอนน่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเขาใช้ตัวอื่นนะคะไม่ได้ใช้ซีโนแวคเหมือนบ้านเรานะคะบ้านเราตอนนี้ก็เป็นตัวซีโนแวค แค่นั้นแล้วก็มีแอสตราแล้วก็ตัวไบโอฟาร์มอะไรนี่แหละน้ำหนึ่งจำชื่อไว้ที่จีนเขาใช้แล้วมันได้ผลแล้วก็สามารถจะฟื้นฟูประเทศได้เนี่ยเห็นว่าสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จะเป็นผู้นำเข้ามาต้องดูว่าเขาจะ แถลงข่าวกี่โมงหรือว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะก็ถือว่าสำหรับน้ำหนึ่งนะมองในมุมน้ำหนึ่งไม่มองว่าดีหรือร้ายแต่มองว่าเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งแล้วกันแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายไหมหรือมันจะเข็มละเท่าไหร่อันนี้มันก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของวัคซีนเนี่ยไม่อยากจะ แสดงความคิดเห็นมาก พูดไม่ออกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเล่าประสบการณ์วันนี้ มีให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีน สำหรับเครือข่ายมือถือ แล้วก็ในเว็บ วัคซีน อะไรของ ประเทศนี่แหละในแอปนี่แหละปรากฏว่าน้ำหนึ่งก็ โทรไปลงทะเบียนวัคซีนของ AIS เต็มตั้งแต่เช้าแล้ว เต็มตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็ของแต่ว่ามันมีของเว็บที่เป็นของรัฐเนี่ยยังลงได้อยู่เดี๋ยวน้ำหนึ่งก็อาจจะลงแต่น้ำหนึ่งเองเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจแล้วก็มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็ในส่วนของกระดูกซึ่งมันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของคนที่จะรับวัคซีนซีโนแวค ก็ยังคิดอยู่ว่า จะเอายังไงดีอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะรอก่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราก็ เอาจริงๆก็ เสี่ยงอะกับซีโนแวคเนี่ยแต่ก็ถ้าคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีการฉีดซีโนแวคมันก็ทำให้ลดความเสี่ยงในการป่วยหนักแล้วก็ลดภาระหรือลดงานที่หมอพยาบาลเขาจะต้องเหนื่อยน้อยลงก็โอเคนะแต่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องระวังดีๆจริงๆระวังดีๆจริงๆนะคะ โอเคค่ะน้ำหนึ่งขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะวันนี้ก็มาทักทายกันนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเพิ่งตื่นตอนประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เพิ่งสั่งข้าวมากินนี่คือข้าวมื้อแรกของวันนี้แล้วน่าจะเป็นมื้อเดียวของวันนี้นะคะก็เดี๋ยว ฝากช่วยติดตามด้วยนะคะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะเอาผลิตภัณฑ์ดีๆเอา น่าจะเป็นกาแฟโกโก้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ช่วย ดูแลรูปร่างรักษารูปร่างกินแล้วไม่อ้วนกินแล้วไม่โยโย่กินแล้วไม่หิวกินแล้วอิ่มเร็วช่วยให้ผิวพรรณสดใสเนี่ยมาแนะนำกันสำหรับใครก็ตามที่เป็นคอกาแฟอยู่แล้วแล้วก็ดื่มกาแฟอยู่แล้วเป็นสายรักสุขภาพอยู่แล้วแล้วอยากได้กาแฟที่ช่วยที่ดื่มอร่อย กาแฟที่ดื่มอร่อยก่อนแล้วก็ ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลครีมเทียมก็มาจากสารสกัดจากมะพร้าวอะโวคาโดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือดื่มเป็นประจำแล้วเนี่ย สุขภาพดีแล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมัน แล้วก็ไขมันในเลือดลดลงไขมันสะสมลดลงแล้วก็ รูปร่างดีขึ้นเดี๋ยวน่าจะใกล้ๆมาแล้วนะคะอีกน่าจะมาสัก 2-3 วันเดี๋ยวน้ำหนึ่งอาจจะมาทำโปรโมชั่นให้นะคะ อยากได้โปรโมชั่น1แถม1หรือโปรโมชั่นส่งฟรีก็ พิมพ์เข้ามาบอกนะถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรนะคะก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ เนี่ยหน้ายังบวมๆอยู่นะคะยังบวมๆอยู่เลยยังไม่ยุบเลยแพ้ยาปฏิชีวนะนะคะกินยา รักษาปลายประสาทอักเสบแล้วก็ยารักษาภูมิแพ้แล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อ อะไรเงี้ยมันเป็นยาปฏิชีวนะยาแก้อักเสบลดปวดมันเป็นยาปฏิชีวนะแล้วเวลาที่กินยาปฏิชีวนะน้ำหนึ่งจะบวมขึ้นมานะคะก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีตัวช่วยนะคะในการที่ทำให้เราผอมลงเร็วขึ้นนะคะหายบวมเร็วขึ้นแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กินข้าวกันเย็นหมดแล้วเนี่ยเย็นหมดแล้ว กุ้งตัวใหญ่อยู่กุ้งตัวใหญ่อยู่ อร่อย